แต่ว่าดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับเมื่อคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะฮะ แอดมินเพจสายไหมต้องรอด นะเขาได้รับแจ้ง ว่ามีปู่ย่าพาหลานที่ติดเชื้อโควิดซึ่งมีอาการหายใจหอบ และก็ตัวร้อน ไปจอดรถอยู่ริมถนนบริเวณหน้าโรงพยาบาลแถวแถวถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
แกก็ติดต่อประสานไปที่ปู่ย่า ที่จอดรถอยู่ริมถนนหน้าโรงพยาบาล ให้
โอเคครับได้ครับ
ขับไปจอดรอในปั๊มน้ำมัน แล้วรออยู่ในรถเพื่อความปลอดภัยนะครับ หลังจากนั้นคุณเอกภพและทีมงานก็เดินทางไปถึง และให้เจ้าหน้าที่กู้ชีพเข้าไปดูอาการเด็กวัย 8 เดือน ก็พบค่าออกซิเจนในเลือดต่ำนะครับมีไข้สูง หายใจติดขัดก็รีบประสานไปที่โรงพยาบาลของโรงพยาบาลเด็กนะครับ คุณเอกภพบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพเข้าตรวจอาการเด็กวัย 8 เดือนทันทีผลปรากฏว่ามีค่าออกซิเจนในเลือดที่ต่ำมากๆวัดไข้ได้ 38 องศา เด็กมีอาการหายใจติดขัด ก็เลยประสานไปโรงพยาบาลเด็กถนนราชวิถีเป็นการเร่งด่วน จากนั้นก็นำเด็กส่งไปที่โรงพยาบาล เด็กทันทีนะครับ นะฮะแล้วก็แกก็บอกว่าฝากประชาสัมพันธ์ไปที่พ่อแม่ที่มีลูกอ่อนให้ระวังเป็นพิเศษเพราะว่าโควิดระลอกนี้เด็กมีอาการหนักมากและทรุดลงอย่างรวดเร็ว
โอเคครับ
เป็นข้อมูลที่ฟังแล้วก็น่าตกใจนะครับเดี๋ยวฟังดูนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเนี่ยเมื่อเด็กติดเนี่ยวันสองวันอาการก็จะออกอย่างรวดเร็วนะครับอาการเหนื่อยหอบไข้สูง นี่คืออาการที่เด่นชัดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากผู้ปกครองทุกคนนะครับระมัดระวังลูกหลานของท่านถ้ามีไข้ผิดปกติให้รีบพาไปหาหมอไปตรวจแบบ RT-PCR เลยนะครับอย่าทิ้งไว้นานถ้าท่านทิ้งไว้นานเนี่ย อาจจะมีอาการที่ทรุดหนักลงไปกว่านี้จากเคส เขียวเหลืองเนี่ยจะเป็นเคสแดงได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองในเรื่องเด็กเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากด้วยนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทีมสายไหมต้องรอดเนี่ยเราไปตรวจ ATK สำหรับท่านที่กลับมาจากต่างจังหวัดเนี่ยอัตราส่วนที่เราเจอปัจจุบันเนี่ย 20% นะครับไม่ต่ำกว่า 20% บางทีเนี่ยตรวจ 10 เจอ 4 เจอ 5 ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนติดจะเยอะมากขึ้นแล้วก็เด็กเนี่ยจะมีอาการหนักมากกว่าเมื่อปีที่แล้วซึ่งเป็นสายพันธุ์เดลต้ามากนะครับสายพันธุ์เดลต้าเด็กจะไม่มีอาการมากหรือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้
อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมครับที่คุณเอกภพพูดเนี่ยนะฮะ ว่าเด็กมีอาการรุนแรงนะครับ
อืม
ปู่ของ เด็กนะครับ คือคุณปู่วิรัตเนี่ยนะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อ5วันที่แล้วลูกสาวกับลูกเขยติดโควิด
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ต่อมาวันที่9มกราคม ช่วงเที่ยง ตัวเองกับภรรยาแล้วก็หลานไปตรวจโควิดที่ปทุมธานี ซึ่งจากการตรวจก็พบว่า ย่ากับหลานเนี่ยติดโควิดอีก แต่ตัวปู่นะไม่ติดนะ แล้วโรงพยาบาลก็แจ้งว่าตอนนี้เตียงเต็มครับ
อ้าว
รออีก150คิวถึงจะว่าง
โอ้
โอ้ฟังแล้วมันทรมานใจนะ ก็เลยกลับไปกักตัวที่บ้าน หรือติดต่อโรงพยาบาลอื่นไป ต่อมา3 ทุ่มวันเดียวกันเห็นหลานอาการไม่ดีครับ หลานหายใจติดขัดแล้ว
อืม
ตัวร้อนอาการแย่ลงเรื่อยๆ ก็ตัดสินใจขับรถพาหลานไปตามโรงพยาบาลต่างๆที่เปิดอยู่
โถ
ในปทุมธานีในกรุงเทพนนทบุรี3จังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ให้ลูกช่วยติดต่อประสานโรงพยาบาลต่างๆอีกทางหนึ่งด้วย แต่ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับ
อืม
เนื่องจากทุกโรงพยาบาลไม่มีหมอรักษาเด็ก ก็เลยตัดสินใจจอดรถรอ
อืม
ริมถนนหน้าโรงพยาบาลที่จังหวัดนนทบุรี
อืม
เพื่อรอถึงตอนเช้าหมอเด็กมาทำงานที่โรงพยาบาลจะได้รักษา
อืม
โชคดีครับช่วงประมาณเที่ยงคืนมีเจ้าหน้าที่ของเพจสายไหมต้องรอดครับติดต่อเข้ามาให้ความช่วยเหลือโอ้นี่ต้องขอบคุณ
กลายเป็นต้องพึ่ง
เพจสายไหมต้องรอดจริงๆนะ
เออๆค่ะ
ต้อง ขอบคุณนะต้องปรบมือให้เขาด้วยนะครับที่ทำงานทุ่มเทแล้วได้ข้อมูลที่น่าสนใจเยอะ
ค่ะนะคะ ค่ะ
บางทียังไม่ได้ฟังจากสบคเลยนะ
ค่ะ
ข้อมูลที่คุณเอกภพพูดเนี่ย
เรื่องของเด็ก